เอาละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Minecraft ในโหมด SkyWars นะครับผม Normal Mode ซะด้วยนะฮะจังหวะนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมเจอใครผมก็เล่นแม่งหมดอะเจอกูละ เล่นแม่งดิเล่นแม่งดิเล่นแม่งดิ ลุมเก็บซากศพเก็บซากศพมีตัวมีตัว เล่นแม่งดิเอ้ยสัตว์ทีเดียวได้ถึง2ครับผมโหจังหวะนี้ของแม่งบานเลยไอ้สัตว์กูจะเก็บเหี้ยอะไรดีวะเนี่ย อันนี้ไปบวก6 armor ยับ ดาบดาบอันนี้ อันนั้นอ่ะ เฮ้ย มาตีกูทีเดียวตายเลย ไอ้ชิบหาย Let it go Let it go No one is us anymore ป้าป้ามาชึบชึบชึบ เล่นแม่งดิเล่นแม่งดิเล่นแม่งดิ แค่นั้นแหละโอ้โหยากหาอะไรเราเล่นเคาน์เตอร์มาฮะเราตอนนี้พอได้ อ้าวสัตว์ กูตายเดี๋ยว โอ้โหเหมือนข้างล่างจะมีของดีรอกูอยู่ โอ้โห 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 แอปเปิลทอง เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้ holy shit ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้กูตาย ว่าแต่ดูของไอ้ขวยเอ้ย เป็นสเต็ป ตกลุยเจี๊ย เฮ้ยวิ่งมาอย่างเท่เลยตกรูตาย อันน่าสัตว์ มาเด้มาเด้ลงมาเด้โอ้โห ขี้กากอ่ะบอกเลยขี้กากอ่ะไปแล้วฮะกูไม่รอช้านะฮะ16บล็อกน่าจะถึง โอ้โห โอ้โห เฮ้ยใครมาลุยลุยลุยมากเลย สัตว์ได้ของดีทำไมอ่ะมาคนแรกเว้ย อ๋อโอ้ใครตีกูใครตีกูใครตีกูชิบหายแล้วชิบหายคือต้องบอกคำเดียวเลยนะว่าเกมนี้ผมเล่นไม่เป็นนะต้องบอกไว้เลยใช่ต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าเกมนี้เล่นไม่เป็นกูเล่นโหมดนี้ไม่เป็น มีอะไรก็ไม่รู้ ตื้อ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  Holy fucking shit โอ้โห วิ่งเร็ว ใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบโหเย็ดแม่ดาบไฟด้วยไอ้สัตว์เอ้ยใครจะไปสู้มึงเนี่ยไอ้เหี้ยตื้อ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  คอมเมนต์เลย ควาย เอ้าโอ้โห โอ้โห ควายล้วนๆไม่มีเหี้ยผสมเลยสัตว์ SkyWars เป็นอะไรที่เล่นยากนะครับผมถ้าอยากจะเล่นต้องมีทักษะและก็เทคนิคส่วนตัวโดยเฉพาะนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้ามีอะไรติดตามต่อขอติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วทุกคนครับ อย่าลืมเก้าอี้นะ